โอ้มาแล้วครับมาแล้ว สำหรับการยกทัพกลับนะครับ
สามสามสามนะสามสามนี่ล่ะ
<laughs> รถเทรลเลอร์มารับรถวินแล้วครับผม คันนี้มารับของคันของป๋าเรืองนะครับ โอ้รถเทรลเลอร์มาถึงปุ๊บ รถวินสตาร์ทรอเลยครับ คล่องแคล่วว่องไวเหลือเกินขากลับเนี่ย มามืดค่ำเลยครับ สำหรับภารกิจวันสุดท้าย
ใส่สองคันมา
เอาหางออกเลยเอาหางมันลงเหยียบหางมันลงเลยสองคันเลย
เทรลเลอร์ยังรอเลยครับ
ขาหักเลยขาหักเลยที่สั่งหักเลยมันเองหน่อย อ่า โอ้ยขาติดรถแต่ว่ามันจี่อยู่ข้างหลังเลย
วางหาง
ที่สั่ง
โอ้ชันเหลือเกิน
โอ้ยเยอะ น้อง
ป๋าช้าง ผู้ควบคุมรถวินทีมป๋าเรืองครับมาแล้วครับ นี่เป็นบรรยากาศช่วงย้าย เครื่องจักรกลับกลับ กลับค่ายนะครับ หลังจากจบภารกิจกู้เรือกุหลาบดำที่ท่าทรายลุ่งจรัสทรัพย์
ลูกพี่นี่เป็นคน
เขื่อนราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษครับ
ก็เลยก็จะมาใส่
ย้ายไประยะทาง ประมาณสามสิบห้ากิโล นะครับจากจุดจุดนี้ไปจนถึง นู่นเลยครับอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ ย้ายจุดครับ รถวินที่ถูกดัดแปลงจากรถเกี่ยวข้าว นะครับ พอหมดวาระรถเกี่ยวข้าวก็ดัดแปลงมาเป็นรถวิน ช่วงบนเอาไปรีไซเคิล ช่วงล่างเอามาลุยต่อนะครับ ให้สัญญาณโดยช่างอุ้ย
ถอยถอยอยู่กับพี่อยู่ ไม่หลักนะเข้า เออ กันแท้แท้ใหญ่แน่ครับโอ้ยก็จะว่า
โอ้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  ขึ้นเทรลเลอร์ด้วยความระมัดระวังครับ งานนี้ค่าจ้างห้าหมื่นนี่ไหนจะค่าเทรลเลอร์ไหนจะค่า อุปกรณ์ที่เสียหายไปนะครับ ขาดทุนคือกำไรครับงานนี้ขาดทุนร้อยเปอร์เซ็นต์ ขาดทุนเท่าตัวเลยครับ งานกู้เรือรอบนี้ เรียบร้อยครับ ขึ้นเทรลเลอร์เป็นที่เรียบร้อย
แล้ว จบปูนแล้วตัวนี้ครับ
อัตราค่าบริการสองเที่ยวเท่าไหร่ป๋า
ตัวไหนฮะ
นี่แหละ
ขายาย จะไปรู้ครับอีกว่า
อ๋อไป
แต่มีแต่พวกกันเองบอกมันใจ
ไปประนีประนอมกันอยู่ที่อู่
มีแต่พวกกันเองพวกกันเองพวกนี้อาศัยกันตลอด
<laughs> ครับ ดีแล้วดีแล้วถ้าเกิดว่า
งานหลวงพ่อ
งานหลวงพ่อถวายวัดอีกแล้ว
หลวงพ่อวัดป่า
มีแต่
<laughs> วัดป่าด้วย
หลวงพ่อเรือง
อันนี้ก็ลูกค้าเหมือนกันเขาก็อาศัยเราเหมือนกัน
<laughs> อ่า
เพราะเวลามีปัญหาเขาก็อาศัยเรานี่แหละ
นี่ครับ น้ำพึ่งเสือเรือพึ่งป่าใช่ไหมป๋า
ครับ
หลวงพ่อเรือง
ยานนั้นมาเขาก็อาศัยเราเหมือนกัน ไปช่วยกันไปอะไรกันไปถ้าอยู่แถวบ้านก็เออราคาหนึ่งถ้าไปไกลก็ต้องว่ากันไปตามนั้นค่อยเป็นค่อยไปกันเอา
อย่างนี้เรา ครับ
ต้องช่วยกันอ่ะ
รถมันสวนกันออกอะไรพวกน่ะ
ขอบคุณทีมรถเทรลเลอร์นะครับ วันนี้มาช่วยทีมงาน กู้เรือ
เป็นจังไหนคือจังมวนเท่เป๊กหรือยังเลย ว้าวนะ
เยอะบ่
บ่บ่แต่ยาสูบ
คือสุดยอดเดี๋ยวฟ้าเรื่อง
ฮะ
เจ้าคือสุดยอดนะ
นั่น
<laughs>
ได้
ใจถึงบ่
ใจเรียบร้อยเลย
โอ้
ยอมเลย
สวัสดีครับ
ครับตะแกซื้อยังครับ
เถ่าแก่ซื้อหยังเถ่าแก่
เอ
เอฟ ซี เสด็จหัวว่า
เอฟ ซี เลยครับ
เออ
เอฟ ซี เขาเสด็จหัวว่าเถ่าแก่มาขนมาขนฟรีมือนี่เนี่ยสุดยอดแท้นะ
รัตนบุรีครับ
ยังก็ได้เสียยังก็ได้
เสียทรัพย์เสียทรัพย์
ทรัพย์ปัญญา
ปัญญา
อ๋อทรัพย์ปัญญานะครับ
ขนง่ายรถทุกชนิดครับ
มีรถเกี่ยวข้าวไว้บริการด้วย
ครับ
รถเกี่ยวข้าวมีบริการด้วย
มีทั้ง บริการเคลื่อนย้ายรถครับ
สุดยอด
ล้อเล็กขนได้
สุดยอดสุดยอด
ไม่ห้างไม่ไม้ได้หมด
ขอให้กิจการ ขอให้กิจการรุ่งเรือง
ต้องมีลูกเล่นนึง
เออ
โอเคโอเค เอาไป เอาเร็วไฟบบี้ เร็วอย่า
ป่าช้างไปกับคันไหนป่าช้าง ขับคุณปู่ตามไปใช่ไหม ออกได้ป่ะนั่น อ๋อป่าช้างนะครับก็จะขับคุณปู่ตามไปครับผม มีคุณปู่มาสองคัน คุณปู่ป๋าเรืองหนึ่ง ป๋าคุณปู่ป๋าเรืองนี่ก็บาดเจ็บไปเยอะเหมือนกันนะทั้งโดนปุกกีแม่โคทั้งอะไร
จกแตกอะไร
ทั้งกระจกแตกโดนขี่คอกันโอ้ สุดยอดครับ
สะบัดสะบอมเหมือนกัน
พี่มือเรือผมเบิ่งสมือเลย
ฮะ
ผมเบิ่งนั่งของผีเอาลงสมือ
เดี๋ยว
สองลำหรือลำหนึ่งยังไงตรงนี้ ลำหนึ่งไปดูยังไง ไปช้าง ไปก่อน ไปป่าไป
เดินทางปลอดภัยครับ ทีมงานซับปัญญานะครับรถเทรลเลอร์ มารับรถวินทีมป่าเรือง ส่วนอีกชุดนะครับ ชุดของช่างอุ้ยก็จะมีอีกหนึ่งชุดมารับนะครับส่วนจะเป็นใครก็รอติดตาม
ชุดนี้แหละ หรือเจ้านี่แหละมาละ
นี่คนปู่จะตามไปครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อน
ถอยก่อนถอยก่อนนี่ท่านนี่ท่าน มาแล้วถอยก่อนมาก่อน
อ้าวถอยแล้วถอยถอย โอ้มาพอดีเลย
พอดีเลย
โอ้มาพอดีเลยน่าจะมาช้ากว่านี้สักห้านาที
ยังบอกอลังการ
นะ
อลังการ อลังการงานสร้าง
ถ้ามาช้ากว่านี้ห้านาที รถวินของป๋าเรืองนะครับก็จะไปสู่ถนน เออ
ถอยกลับมาเหมือนเดิม
มาแล้วครับ คันที่จะมารับทีมรถวิน ของช่างอุ้ยนะครับ
มาเอาไปไล่กันไปเลย
ดูบอ
เสียเสียยังก่อนทางเว้ย
ปลาซับ
เสียยังก่อนนี่
เสียนูน
แล้วซื้ออย่างซื้อนู่นมั้ง
เสียนูนเสียนูน
เสียนูน อ่าเสียนูนครับเสียนูน คันนี้จากศรีขอรภูมิสุรินทร์ครับมาไกลหน่อย
อันนี้นะครับ
หัวใจใหญ่กว่าตับครับบอกมาช่วยช่างอุ้ยเนี่ยไม่คิดตังค์สักบาท ไม่รู้จริงหรือเปล่า
โก้แม่เบี้ยไปแกนะเบี้ยเลยวะ
ถอยยาวครับถอยยาว
คุยกัน
ฮีโน่โดมิเนเตอร์ห้าร้อย
โอ้นี่ผมปวดมาสามหมื่น
ถือว่ามาได้จังหวะพอดีนะครับ
เด็กๆครับเด็กๆเขาที่ละ โอ้ยมาสามหมื่น สามซ่าสามซ่า สามซ่าก่อนจะออกไปสามซ่า
โอ้แต่ธรรมดาเลย
<laughs>
แค่ธรรมดาสามสามผมกันแล้ว
ธรรมดาก็หาได้ ไปแล้วครับเดินทางปลอดภัยครับ รถเทรลเลอร์บรรทุกรถวินทีมป๋าเรือง ตามไปด้วยคุณปู่ หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจครับ เดินทางปลอดภัยป๋า ไปแล้วครับเดินทางปลอดภัยทั้งคู่ครับ นอกจากรถวินแล้วก็คุณปู่แล้วนะครับก็ยังมีรถกระบะอีกหนึ่งคันนะครับ ยังก่อนเสียยังก่อนนะ ฮะ เสียนู่น
ครับผม
เป็นยังไง เมื่อนั้นจะคือว่าสิทารถวินกลับบ้านพร้อม
เนี่ย
เลี้ยงว่าท่า
อันนี้เขาลิ้นใส่แก้วเราเขาก็ได้อยู่เขาเลยเอาเลยนะ
เสียนวลบอกถ้าผมรอนะสามวันยังไม่ขึ้นเลย <laughs> คันนี้รู้หน่อยครับเป็นรถสไลด์ ค่อนข้างไฮเทค ก็จะมารับ รถช่างอุ้ยนะครับ เสียนนท์ค่าจ้างรอบนี้เท่าไหร่
รอบละสามพันห้าครับผม
รอบละสามพันห้าโอเคครับ ช่างอุ้ยครับเตรียมตัวแล้ว เตรียมตัวขึ้นรถสไลด์ นี่เป็นบรรยากาศนะครับช่วง จะย้ายทัพกลับบ้าน เรือกุหลาบดำนะครับตะคุ่มตะคุ่มอยู่ด้านหลัง ขยับตัวแล้วครับ ออกมาแล้ว รู้สึกว่าจะตามกันไปเป็นกระบวนแล้วครับ งานนี้ โอ้ มีลื่น มีลื่น เรียบร้อยครับ เรียบร้อย
เดี๋ยว
เอากึบก่อนเสียโนน อย่ากึบเยอะนะ <laughs> จำได้ไหมรอบเข้ามากองไฮโดรลิกแตก
เสียเสียเบิร์ดพอดีเลยเสีย ฮะ
เอาให้เราเร็วเอาให้เราเร็ว
ฮะ
เอาให้เราเร็วคนนึง
แม่นบ่
เนี่ยมันเจ็บแม่กับเจ็บดี
อ๋อ
เตรียมตัว
เสียเบิร์ดพอดียังวะ
เตรียมตัวรัดโซ่นะครับ รัดสเตย์ไว้ ถ้าเขาบ่หันเป็นอย่างบ่
อย่ามันตกยันมันยาว
ย่านย่านตกหายกลางทางมันบ่
ยันรถหาย
เอา รถไหนวะ
<laughs> ป้องกันหล่นหาย
มันเคยมีเลย ผมไป
ล่อล่อพอ
เออผมไปแกมันเนาะ แม่งรถเบรกหล่อเฮียอยู่นี่
หล่อของหล่อ
ว่ารถว่ารถรถเจ้าของ
เก็บได้หล่อรถ
รถหล่อขาดเนี่ย
รถรอบ่คันเราบอกด่าก็ตั้งตัว
เออขี่ไปปุ๊บรถหล่อขาดแม่ลงตกตกหลุมเลิกแท้เลยหล่อก็ยังพอหล่อไม่เสียเลยพี่เลยผมพอมันเลยรถเจ้าของนี่แหละ
มันเกินหน่อย
ลูกน้องคันรถก็เน่นเนี่ยโอ้แม่งเลยว่ะ
มันเกินหน่อย
นี่คือ safety อย่างดีครับ
เออ
ป้องกันรถวินหล่นหายกลางทางเดี๋ยวคนเก็บได้เดี๋ยวเอาไปขับเล่นอีกยุ่งอีก
โหดโหดมันให้ โหดไหมเจตีโหดไหม
ฮะ
โหดไหม
อันไหนโหด
ทีมงานนี่โหดป่ะครับ
โหดครับโหด
โหดมันห้า โหดอีหลี
โหดโหดแต่ซื้อซื้อทีมงาน แต่ว่า เห็นหน้าตาแล้วบ่โหดเลย
อืมผมนี่เหี้ยมเลยล่ะโหดมันห้า
เดี๋ยว
สายโหดประจำกองร้อยเลยล่ะผมเนี่ย
เออ มันมันกับห้านี่ชัดเจนอยู่แล้วแต่ว่าโหดนี่หาว่าท่านเห็น
มันว่าหก
พักไปสามมือเสีย
ฮะ
ผมกำลังมาดึงนี่ ผมพักสามมือ รอดอยู่อู่สามมือเห็นอู่เห็นรถเห็นเอ๊ะ
เอาเขาไว้ตรงนั้นเหรอ
แม่เพราะว่าเดี๋ยวลงเนี่ย เขาส่องหัว
เนี่ย
หัวมัน รถไปเห็นรถเป็นรถลายเขาจะเรื่องอะไรมา ไม่เยอะรถเพื่อน
ก็เกิดเวลาเขาจะปล่อยเด้
กางออกให้มันตรงครับ
เขาบอกเขาเฮ็ดจังไหนมันจังสิย่อน
ฮะ นี่
อ๋อดึง
เดี๋ยวมันต้องออกให้มันตรง
อ๋อ ผมไม่เคยใส่นะเลยเลยถาม เผื่อหลายคนก็ไม่เคยเห็นนี่เนาะ
เคยแต่ถอดเคยแล้ว
เออหลายคนที่เขาเคยใช้ก็บอกเอ้โง่เอ้ยไปถามเขาทำไมดีวะ
บอกว่ารัดรัดแล้วมันหลายคนบอก
ก็
ฮะ
ก็แยกไงไอ้ต้นที่เป็นเล็กเนี่ยเป็นเล็กมันเป็นเกี้ยวไง
อ่า
เกี้ยวอะไรมันนี่ อันนั้นต้องเป็นเล็กเป็นเกี้ยวเป็นตัวโยกที่อยู่
เออขนาดช่างตองยังไม่เคยเลย
หลงเห็นว่าเป็นอยู่
โอ้สอบเพื่อนี้ เอาเขาออกใหญ่พาทาสอบ
เอาเอาเอาแค่ดึงก็ว่า
กล่องลังเครื่องมือขนาดใหญ่เลยครับ เจ้ามีหยังที่บอกพี่น้องทางสีขอรภูมิบ่ เอาไปแล้ว
ลบอย่างเดียวคือกันในนั้นลบกล้อง
ยัง ยังก่อนแล้ว
เยนู่น
เดี๋ยวนู้นเจ้ามีหยังจะบอกพี่น้องทางสีขอรภูมิบ่
ครับผม แจ็คที่บอกไว้ เอฟ ซี เอฟ ซี
<laughs> จักสิบอกว่าหยังบัดที เจ้ามีเมียไป
บ่มีครับ
บ่ทันมีติเออบอกว่า ผู้ใดสิเอาก็เอาเด้อครับเด้อ มีรถสไลด์นี่มันหรูหราหมาเห่าอีหลีเด้ หนุ่มรูปหล่อหน้าตาดีสีขอรภูมินี่เขมรหรือว่าลาว
อ่าผมลาวครับ
เจ้าลาวติ เสียนูนครับจำชื่อนี้ไว้ดีๆ หนุ่มรถสไลด์
เราก็จะมาแต่เรานอนอยู่เลยแบบ
วันนี้วิ่งกี่เที่ยวแล้วพี่
นี่นอนมือครับ
นอนเบิดมือ
วันหยุด
มือไหนเข้ามา
อ๋อวันหยุด
ขึ้นมาแล้วก็เราก็นั่งกินอยู่ตอนเช้าก็พี่บอก
ตอน ตอนช่างอุ้ยโทรไปปุ๊บ เสียนูนรับสายแล้วเสียนูนรู้สึกยังไงบ้าง โอ้ขึ้นได้แล้วเตี้ยแม่นบ่
บ่ว่าจะโทรถือว่าเห็นเห็นโทรแล้วก็กดวาง
เตี้ย
ผมก็เลยนอนต่อ
โอ้เจ้าก็เลยโทรกลับมา
บ่ผมก็เลยโทรกลับโทรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็โทรมาใหม่หรอก
เตี้ย โอ้นอนต่อเลยบ่เถอะ safety ครับ สุดยอดมาก ก็เป็นสีสันสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้นะครับหลังเรือขึ้นก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้ แตกต่างกับเรือยังไม่ขึ้นนะครับ
เขาแก้ให้เราไม่ใช่เหรอ
ช่างเขียวก็เริ่มมึนแล้ว ช่างต๋องก็เป็นยังไงครับ ตามนั่นสิ
สีนมนวง
ช่างโก้นี่น้ำหนักหายไปเยอะ
ประมาณสิบโล
สิบโลมาอยู่ที่ช่างต๋องหมด
แต่วันไม่เฮงไปน้ำหนักหายเลยเหรอ
เดี๋ยว โอ้
ผมไม่ได้เรียนนะผมเอาทั้งแคปซูลเลย
สุดยอด
เรียกก่อนเด้อลูกแล้วบอก
เขาบอกให้เรียนผมไม่เรียนเลยผมรอทั้งแคปซูลเลยครับ
ได้ของดีจากผู้ใหญ่เฮงมา
เ
วันนี้เรื่องเงินต้องฉลองหลายๆจักหน่อย เรียบร้อยครับพร้อมออกเดินทาง ทีมป่าเรืองนั้นล่วงหน้าไปก่อนแล้ว ก็จะตามไปด้วย รถวิน แล้วก็ทีมงาน ขับโดยช่างหมิง ส่วนคนปูนะครับขวัญใจสะใภ้ชาวนาของเรานะครับก็จะควบคุมการแสดงโดย แม่ทัพใหญ่ครับช่างอุ้ยครับ หัวหน้าทีมรถวินจากอำเภอรัตนบุรีสุรินทร์ สนใจก็ติดต่อได้นะครับศูนย์ แปด เจ็ด แปด เจ็ด สี่ เก้า เก้า แปด เจ็ด เบอร์นี้ท่องจนขึ้นใจแล้วครับ ไปแล้วครับ พร้อมออกเดินทาง นี่ก็เป็นบรรยากาศช่วงสุดท้ายนะครับก่อนที่จะมีการ อำลาพาจาก ท่าทรายรุ่งจรัสทรัพย์แห่งนี้ ไปแล้วครับ เมื่อมีโอกาสนะครับเราจะมาติดตามสถานการณ์ว่า เรือกุหลาบดำลำนี้ เขาจะ ซ่อมแซมบำรุงรักษา ยังไงต่อไปนะครับผมส่วนผมตี๋เล็กสายมันส์ครับก็ขอจบภารกิจเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ครับบรรยากาศช่วง ค่ำคืนที่อู่ช่างอุ้ยหรือว่าบ้านช่างอุ้ย ข้างโรงน้ำแข็งกิมซุนไออำเภอรัตนบุรีสุรินทร์ครับสวัสดีครับ